สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรวิทยาผาคำนะครับ จากภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมาเป็นอาจารย์ที่นี่ได้ แปด ปี ผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ ก็จบไล่ปริญญาตรีก็ ชีววิทยานะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ส่วนปริญญาโทก็วิทยาศาสตร์ชีวภาพ แล้วก็ปริญญาเอกก็วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ สำหรับงานวิจัยนะครับ หรือว่าด้านความเชี่ยวชาญเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็สนใจมีความสนใจครับในด้านการศึกษาเกี่ยวกับ Pollination biology นะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเนาะ Pollination biology เนี่ยก็คือมาจากชีววิทยาการถ่ายเรณูนะก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการในการที่ พืชเนี่ยใช้ สื่อต่างๆในการที่จะนำเกสรเพศผู้นะซึ่งเป็นตัวแทนของ การโครงสร้างสืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยส่งไปถึงโครงสร้างสืบพันธุ์เพศเมีย ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการที่จะเป็นสื่อในการเป็นพ่อสื่อแม่สื่อนะครับในการผสมเกสรของต้นไม้นั่นเอง กระบวนการนี้ถึงแม้มันจะเป็นบทบาทขั้นตอนที่แบบในช่วงชีวิตพืชเนี่ยกินเวลาไม่เท่าไหร่แต่มันส่งผลกระทบต่อพืชหลายชนิดเนี่ยที่เราเห็นว่าทำไมมันถึงมีพืชดอกมีสีนั้นสีนี้มันก็เป็นผลพวงมาจากการเกิดวิวัฒนาการร่วมนะครับ ที่สนใจเนี่ยก็เพราะว่า มีความสนใจในเรื่องของความหลากหลายของพืชมาก่อนนะครับแล้วก็พอไปดูว่า พอศึกษาไปลึกๆเนี่ยจึงไปพบว่าการที่พืชเนี่ยมีดอกสีนั้นสีโน้นสีนี้หรือการที่ดอกมีรูปร่างเป็นช่อดอกต่างๆมีรูปทรงต่างๆเนี่ยมันก็เกิดจากวิวัฒนาการร่วมกันของจุดนี้ที่นำให้ พืชดอกกับแมลงเนี่ยหรือว่าสัตว์ต่างๆที่เป็นพาหะในการถ่ายเรณูของพืชเนี่ยมี ความ จำเพาะเจาะจงในบางชนิดนะมีความจำเพาะเจาะจงกันแบบแยกไม่ออกจากกันเลยนะครับประมาณนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่สนใจเลยก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชครับเพราะว่ามันเป็นการช่วยชีวิต ก่อนหน้านี้ก็นึกว่าเป็นเป็นการท้าทายนะเป็นความท้าทายเพราะว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยจะต้องอาศัยการเพาะเลี้ยงในสภาพที่ปลอดเชื้อ ซึ่งพืชบางชนิดเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยอาจจะเกิดการงอกได้ยากหรือมีกระบวนการอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนหรือว่าปัจจัยของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าชีววิทยาเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เราจะต้องแบบท่องจำใช่ไหมครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีเคยความคิดแบบนั้นก็คือด้วยความที่เราแบบ ชอบอ่าจำได้แบบชอบอะไรที่มันท่องจำมาก่อนก็แบบเราก็จะจำจำแต่พอเรียนไปลึกๆแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้มีแค่ท่องจำอย่างเดียวเราต้องมีการแบบเชื่อมโยงนะครับ อ่ารู้จักมีการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลอ่าด้วยความที่ตอนเป็นเด็กเนี่ยก็ชอบทางวิทยาศาสตร์มาแต่แรกครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันคือการที่เราจะต้องแบบมาหาเหตุผลอธิบายสิ่งต่างๆอ่าก็เริ่มมาจากการที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบตั้งคำถามทำไมแบบสงสงสัยนู่นสงสัยนี่ไปเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเจออะไรก็สงสัยจนบางทีแบบคนใกล้ตัวก็แบบรู้สึกแบบรำคาญขี้เกียจเหนื่อยที่จะมาตอบคำถามกับเรานะเราก็เลยต้องมาค้นค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเราเองนะครับ มันจะมีกิจกรรมที่ไป ทัศนศึกษาในอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วพอเราได้ไป เดินป่านะครับครั้งแรกเนี่ย ปกติเมื่อก่อนเดินป่าเราก็จะเดินแค่แบบป่าที่มันเป็นที่ราบป่าร้อนๆเดินเหนื่อยๆใช่ไหมครับแต่พอเราได้ไปขึ้นป่าที่มันแบบอยู่ระดับความสูงจากน้ำทะเลที่มันเกิน หนึ่งพัน ไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างมันรู้สึกว่าแบบ ทำไมแบบ เราแบบพอพื้นที่มันสูงขึ้นมาถึงมีความแตกต่างแล้วมันก็มีแบบสังคมความแตกต่างของต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยแตกต่างกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ มีอาจารย์นะครับแล้วก็มีพวกรุ่นพี่เนี่ยที่เขาแบบเป็นกลุ่มที่เขาชอบไปเดินดูกล้วยไม้เนี่ยเราก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็ อยากจะศึกษากล้วยไม้เหมือนเขานะครับก็ตอนนั้น ก็เริ่มที่จะซื้อหนังสือมาดูกล้วยไม้แบบต่างๆว่าแบบชนิดไหนมีชื่ออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้การที่เราจะเข้าใจธรรมชาติเนี่ยส่วนหนึ่งเนาะมัน ว่ามันเริ่มมาจากการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ ว่าแบบ เพราะมนุษย์เราเนี่ยทุกคน เรา ถ้าเราอยู่เราเกิดมาอย่างเงี้ยเราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเห็นน้ำเป็นสีนี้นะครับเห็นพระอาทิตย์มีแสงสว่างถ้ามองนานๆแดดจ้า แต่ เรารู้หรือไม่ว่าไอ้การที่เรามองเห็นวันนี้มันคือสิ่งที่ สิ่งที่มนุษย์มองเห็นเป็นแบบนี้แต่แท้จริงแล้วเนี่ยธรรมชาติจริงๆอ่ะ มนุษย์เราก็มีมุมมองที่ไม่เหมือนกับสัตว์ที่มองโลกเหมือนกันนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย มันคือธรรมชาติแต่มนุษย์อะเราเอาจิตหรือว่าเอาลักษณะการสังเกตของมนุษย์ไปตัดสินสิ่งอื่นหมดเลยว่าแบบ ธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้แต่เราลืมคิดไปว่ามนุษย์อะเรามีมุมมองที่เป็น perspective แบบนี้เอาง่ายๆแค่คนที่ตัวสูงไม่เท่ากันอะมองดูเห็นสิ่งกีดขวางก็มองเห็นไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ก็เหมือนกันครับก็คือทุกอย่างมันมีมุมมองเพราะฉะนั้นการที่แมลงหรือพืชแต่ละอันน่ะมันใช้ชีวิตมันก่อนหน้านี้มนุษย์ก็จะเอาความเป็นมนุษย์ไปจับมันว่าแบบทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แล้วเกิดความการตั้งคำถามในแบบที่เป็นแบบ subject อ่า subjective เนาะไม่ได้มองแบบ objective ทีเนี้ยผมก็เลย อยากเข้าใจธรรมชาติเราก็เลยแบบถอดตัวตนความเป็นมนุษย์ของเราไป นะแล้วเราก็ไปศึกษาซึ่งไอการศึกษาตรงเนี้ยเราต้องแบบเรียกว่าเหมือนกับการที่เราจะทุ่มเทหรือว่าเราเป็น เอฟ ซี ใครสักคนหนึ่งอ่ะเราก็จะต้องแบบ ให้เวลากับเขาเนาะเราก็ต้องแบบไปทำความเข้าใจกับเขาไม่ใช่ว่าแบบเรามองจากอ่านแล้วก็ research research มาอ่าก็ตอนนี้ก็เลยแบบตัดสินใจว่าแบบเราต้องลองไปอยู่เหมือนแบบอาศัยเสมือนว่าเราเป็นต้นไม้ต้นนั้นแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่นั้นอ่าตอนนั้นก็ไปอยู่ บน ภูหลวงแล้วก็ช่วงฤดูที่เขาออกดอกเนี่ยผมก็ไปอยู่ตั้งแต่ออกดอกจนสิ้นสุดเนาะก็อยู่ประมาณสามเดือนนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไปตามดูสิงโตกล้วยไม้สกุลสิงโตนะไม่ใช่พืชที่เป็นสิงโตอ่าเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าสิงโตนิพนธ์นะเป็นกล้วยไม้ที่พบอยู่ที่เฉพาะในประเทศไทยเราพบเฉพาะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงการทำวิจัยเนาะส่วนไอ้ส่วนที่เป็นการศึกษาชีววิทยาการสืบพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นงานวิจัย ที่เขาเรียกว่าถ้าทางชีวะเนี่ยมันก็จะมีงานที่ศึกษาทางภาคสนามแล้วก็การศึกษาในภาคปฏิบัติการหรือว่าในแลบนะครับ อ่าซึ่งงานในแลบเนี่ยงานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เคยทำไปเนี่ยก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของพืชหลักๆก็เริ่มจากพืชสกุลกุหลาบหินนะครับหรือว่าคาเรนโช อ่าซึ่งสกุลนี้ก็มีงานที่ตีพิมพ์ไปแล้วก็คือกุหลาบหินแพนด้านะครับ Kalanchoe tomentosa แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ไปนะครับก็เป็น กุหลาบหินหูลานะครับ Kalanchoe biharensis นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะศึกษาเรื่องของ การใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตหรือฮอร์โมนเนี่ยเพื่อที่จะ หาสภาวะที่เป็นความเข้มข้นของฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยโตเร็วแล้วก็เพิ่มจำนวน ของต้นเนี่ยได้เร็วที่สุดแล้วก็ได้ดีที่สุดนะครับนอกจากนี้ก็ยังศึกษาถึงบทบาทของฮอร์โมนที่ไปมีผลต่อกระบวนการเจริญเติบโตด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถตามไปดูได้นะครับเพิ่งตีพิมพ์ไปเมื่อเร็วๆนี้นี่เองส่วนงานวิจัยที่กำลังศึกษาอยู่นะครับตอนนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับก็แบ่งออกเป็นหมวดก่อนเนาะถ้าเป็นส่วน ในงานวิจัยทางภาคสนามที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็มีเรื่องของชีววิทยาการถ่ายเรณูนะครับของกล้วยไม้ลิ้นมังกรนะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่อยู่ในสกุลฮาบินาเลียนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Habenaria rhodochresa นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำการศึกษาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกผิวนะครับที่จังหวัดจันทบุรี ส่วนงานวิจัยในห้องปฏิบัติการนะครับหรือเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็มีการศึกษาเกี่ยวกับ การชักนำให้เกิดการกลายนะครับ กลายก็คือการกลายพันธุ์นั่นเองนะครับ โดยพืชที่ศึกษาอยู่ก็เป็นพืชในสกุลฟิโลเดนดอนนะครับก็อาจจะมีการใช้ พวกแสง ยู วี เพื่อชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือการใช้สาร ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์อย่างเช่นพวกโคชิซินอะไรพวกนี้นะเพื่อชักนำให้เกิดการกลายหรือการเพิ่ม double จำนวนโครโมโซมนะครับเพื่อปรับได้เพื่อให้มันได้ลักษณะที่มันแบบ เอาไปใช้ในการ เขาเรียกว่าเอาไปใช้ในทางด้านการค้านะเพราะพืชพวกนี้เป็นไม้ประดับถ้าเราได้ลักษณะที่มันแบบแตกต่างออกไปแล้วมันก็ช่วยมันก็จะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าของพืชด้วยนะครับ แล้วก็มีที่กำลัง ศึกษาอยู่อีกเช่นเดียวกันนะก็คือการศึกษาเกี่ยวกับการ สกัดสารจากพืชนะครับพวกเป็นสารทุติยภูมิหรือพวก secondary metabolite นะครับจาก พืชในสกุล กุหลาบหินเช่นเดียวกันนะครับก็จะมาดูว่าเราจะสามารถสร้างพวกสารทุติยภูมิพวกสารพวกนี้มันก็จะเป็นพวกเอาไปใช้ในผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอางนะพวกเป็นสาร antioxidant หรือเป็นพวก สารในกลุ่มพวก ตอนนี้ที่สนใจโฟกัสก็คือเป็นกลุ่มของฟา ของ สารจำพวกฟลาโวนอยด์นะซึ่งจะเอาไปใช้ในการพัฒนาพวก ยาต่างๆหรือจะเอาไปใช้ในเครื่องสำอางหรือเกี่ยวกับพวก สาร antioxidant ต่างๆ ถ้าอยากศึกษาเนาะวิจัยทางด้านเกี่ยวกับเอาอันดับแรกเลยก็คือ pollination biology เนี่ย ก็อันดับแรกเลยก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์นะครับต้องมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของพืชโดยเฉพาะโครงสร้างของดอกนะครับแล้วก็ มีความรู้เกี่ยวกับนิเวศวิทยานะเพราะว่าการศึกษา pollination biology เนี่ยเป็นการศึกษาความสัมพันธ์เนาะระหว่าง เรื่องของดอกไม้แล้วก็สัตว์หรือปัจจัยทางกายภาพต่างๆที่จะเป็นตัวช่วยในการ ช่วยผสมเกสรให้กับต้นไม้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้ทาง พวกนิเวศวิทยานะพวกเรื่องของปัจจัยของแสงที่มีผลต่อการบานของดอกเรื่องของอุณหภูมิความชื้นหรือลักษณะสภาพนิเวศต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีความรู้เรื่องของพวกกีฏวิทยาต้องอาจจะต้องจำแนกชนิดของแมลงหรือสัตว์ต่างๆให้เป็นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยจะต้องมีร่างกายนะครับต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเราจะต้อง เดินทางแล้วไปตามหาประชากรเพราะว่าพืชบางชนิดเนี่ยอาจจะต้องอยู่บนตามคาคบต้นไม้พืชบางชนิดเนี่ยอาจจะอยู่ตามซอกหน้าผานะครับหรือพืชบางชนิดอาจจะต้องอยู่ตามเกาะแก่งลำธารหรือแบบบางทีมันมีความจำเพาะพืชพวกนี้เราต้องแบบเข้าไปในป่าลึกหน่อยอะไรประมาณนี้หรือขึ้นเขาสูง นะครับก็อาจจะต้องมีความฟิตทางด้านร่างกายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ งานวิจัยทางด้านนี้ก็สามารถนำไปต่อยอดได้หลายแขนงนะครับซึ่ง อย่างเช่น pollination biology เนี่ยนอกจากที่เราจะไปใช้ในการประเมินสถานภาพในธรรมชาติได้แล้วเนี่ย ในทางการเกษตรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ช่วยเอาความรู้ส่วนนี้ไปช่วยในการเพิ่มผลผลิตของ พืชโดยเฉพาะที่เป็นไม้ผลนะเพราะว่าการที่มันจะเกิดผลขึ้นมาได้เนี่ยก่อนหน้านั้นนะมันก็ต้องเกิดกระบวนการถ่ายเรณูพอมันเกิดกระบวนการถ่ายเรณูหรือผสมเกสรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะพัฒนาต่อไปเป็นผลเพราะฉะนั้นพวกอาหารต่างๆพืชที่เป็นอาหารหรือว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยอย่างเช่นข้าวใช่ไหมครับพวกทุเรียนพวก ไม้อะไรต่างๆที่เป็นอาหารส่งออกของบ้านเราเนี่ยก็จะต้องใช้ pollinator นะหรือว่าพาหะในการถ่ายเรณูในการ ช่วยผสมเกสร ซึ่งถ้าเรารู้ว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยใช้สัตว์หรือพาหะอะไรในการเป็น สื่อกลางในการผสมเกสรเนี่ยเราก็จะสามารถ ปรับเลี้ยงสภาวะของสวนเกษตรของเราเนี่ยให้เหมาะสมครับแล้วก็จัดการ พื้นที่เกษตรกรรมของเราให้เหมาะสมก็จะทำให้เพิ่มอัตราการติดผลได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งไอศาสตร์ตรงเนี้ยบางสิ่งบางอย่างมันอยู่คู่กับสังคมไทยเรามานานเนาะแต่ว่าเรายังไม่เคยศึกษามันอย่างแบบ เข้าใจถ่องแท้สักทีนะครับผมแล้วก็ การศึกษาในศาสตร์นี้ในบ้านเรามีการศึกษาอยู่ค่อนข้างน้อยครับมีแบบเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะครับ ส่วนสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยก็ ถ้าศึกษาทางด้านนี้เราก็จะสามารถไปต่อยอดในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับ หรือการที่จะเอาไปผลิตพืชในจำนวนปริมาณมากนะครับพวกเรียกเป็นพวก mass product นะครับก็คือการผลิตในเชิงแบบ ขนาดสเกลใหญ่ๆเนาะในเชิงโรงงานอุตสาหกรรมหรือการที่จะใช้พืชในการผลิตพวกสารทุติยภูมิต่างๆนะพวกสาร antioxidant ต่างๆอะไรพวกนี้หรือแบบการผลิตยาหรืออะไรพวกนี้นะก็สามารถใช้เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชในการที่จะช่วยได้เช่นกันนะครับผม ก็ส่วนนี้ครับก็จะเป็นน้องงานวิจัยทางด้านนี้ที่สามารถนำไปต่อยอดในทั้งในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือจะเอาไปใช้ในเชิงของ การเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรหรือด้านการผลิตอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่ง การสร้างผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางหรือทางยาก็สามารถใช้งานวิจัยทางด้านนี้ได้นะครับผม ช่องทางที่สามารถติดต่อได้ก็ สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ เพจภาควิชาชีววิทยานะครับหรือ สามารถเข้าไปดูในส่วนของ เว็บไซต์ภาควิชาชีววิทยานะครับผมก็ยังมี ทำพวกพอดแคสต์นะครับของภาควิชาชีววิทยาอยู่ก็รายการชีววิทยานะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะมีได้ผลิตมาได้สัก อี พี จำนวนหนึ่งนะครับก็ฝากไปกดติดตามนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์หรือแบบอยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถไปคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปช่วยในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะหรือจะมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือว่าแบบประเด็นไหนที่อยากจะให้เพิ่มเติมหรือแบบอยากจะให้พูดก็สามารถหรือว่าตกไปเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะถ้าผมอ่านเจอก็อาจจะไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ